เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย โทรศัพท์มือถือ Redmi 10 Prime จัดเต็มด้วยแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ตเกมมิ่ง Helio G88 กล้องชัดที่ 50 ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้นเพียง 5,500 บาท ผู้ใช้ในสหรัฐยื่นฟ้องศาลอ้าง Siri และ Google Assistant แอบดักฟังอยู่ตลอดเวลา แม้จะไม่ได้เปิดใช้งานเครื่องก็ตาม Realme 9 Series ถูกเปิดเผยรายละเอียดในวันที่ 9 กันยายนนี้อย่างแน่นอน ไม่น้อยหน้า iPhone Huawei Mate 50 Series อาจจะส่ง SMS ได้ฟรีผ่านระบบดาวเทียม Beidou สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีเป็นประจำแบบนี้ในช่วงเย็น ซึ่งหลายข่าวน่าสนใจมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ล่าสุดนะครับทาง Redmi ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสเปคคุ้มค่ารุ่นแรกเลย อย่าง Redmi 10 Prime ให้เราได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ตเกมมิ่งแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใหญ่จุใจถึง 6,000 มิลลิแอมป์สำหรับตัว Redmi 10 Prime จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลเป็น IPS LCD นะครับ ขนาด 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate 90 Hz แบบ Adaptive ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลจากค่าย MediaTek ในรุ่นของ Helio G88 ประกบคู่กับ RAM 6 GB ROM หน่วยความจำ 128 แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว 18 วัตต์ด้วย รวมทั้งยังมีระบบการชาร์จแบบไร้สายย้อนกลับผ่านสายระดับ 9 วัตต์ด้วยนะครับด้านของการถ่ายภาพมาพร้อมกับกล้องหลังถึง 4 ตัวด้วยกัน แบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 นะครับ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นั้นจัดวางให้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล Redmi 10 Prime มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีครับ ได้แก่ Phantom Black แล้วก็สีขาวครับ แล้วก็สีฟ้า โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศอินเดียตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนเป็นต้นไปครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น RAM 4 GB หน่วยความจำ 64 อยู่ที่ 12,499 รูปี หรือประมาณ 5,500 บาทครับ ในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นคือรุ่น RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 อยู่ที่ 14,999 รูปี หรือประมาณ 6,700 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในงบเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะ รุ่นนี้เข้าไทยเมื่อไหร่นะครับ ไว้มาอัปเดตกันแน่นอน มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ด้วยเทคโนโลยีที่มีการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ด้วยระบบอัจฉริยะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันนั้นเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่ติดตั้งมาตั้งแต่เราซื้อเครื่องนั้นมาเลยนะครับ ว่าจะเป็น Google Assistant ของฝั่ง Android รวมถึง Siri ของ iOS ซึ่งช่วยให้เรานั้นสามารถสั่งงานสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มทางลัดนะครับ และส่งข้อความเสียง เพื่อให้ผู้ช่วยนั้นทำงานตามคำสั่งครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับศาลได้ทำการตัดสิน Apple ต้องสู้คดีในศาลของรัฐบาลกลางนะครับในแคลิฟอร์เนียหลังผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งนะครับได้ยื่นฟ้องว่าผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Siri มีการบันทึกเสียงสนทนาของผู้ใช้งานโดยมิชอบนะครับโดยนอกเหนือจาก Apple แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมีการยื่นฟ้องร้องให้กับ Google แล้วก็ Amazon ด้วยเกี่ยวกับผู้ช่วยอัจฉริยะที่มีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลโดยมิชอบด้วยเช่นเดียวกันผู้ช่วยอัจฉริยะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่ได้รับความนิยมเพิ่มเติมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดย eMarketer นะครับ ได้มีการประเมินในปี 2020 ที่ผ่านมามีผู้ใช้ในสหรัฐมากกว่า 128 ล้านคนนะครับที่ใช้ผู้ช่วยอัจฉริยะอย่างน้อยเดือนละครั้งแต่ความนิยมนั้นก็ยังมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ส่งต่อความกังวลให้กับผู้ใช้งานเกรงว่าผู้ช่วยอัจฉริยะจะแอบฟังข้อมูลอยู่ตลอดเวลาหรือไม่เมื่อปี 2019 นะครับได้มีคนพบว่า Amazon นั้นมีการเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับของผู้ใช้ในผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Alexa ทำการบันทึกในเบื้องหลังนะครับได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนอกจากนี้นะครับในปีเดียวกันเนี่ยก็ยังมีข่าวมาว่า Apple นั้นเคยมีการจ้างพนักงานฟังเสียงสนทนาที่มีผู้ใช้คุยกับ Siri นะครับเพื่อปรับปรุงคุณภาพ ก่อนที่จะมีโครงการจะถูกยกเลิกไปภายหลังนี้นะครับเบื้องต้นทาง Amazon เนี่ยได้ออกมาปฏิเสธนะครับข่าวดังกล่าวโดยระบุว่าผู้ช่วยอัจฉริยะของพวกเขาเนี่ยไม่มีการดักฟังเสียงนะครับของผู้ใช้งานในกรณีอื่นนอกเหนือจากการฟังคำสั่งในเรื่องของเสียงอย่างเดียวตามต้องการนอกจากนี้นะครับระบบจะทำการเก็บเสียงเฉพาะเสียงสัญญาณ Walkword นะครับเสียงที่ผู้ใช้เนี่ยเรียกปรับปรุงผู้ช่วยอัจฉริยะใช้ทำงานเท่านั้นและจะมีเสียงบางส่วนเท่านั้นที่ถูกนำไปวิเคราะห์ครับ ขณะที่ Apple ก็ชี้ว่าจะดำเนินการยื่นเอกสารชี้แจงให้กับศาลนะครับพร้อมกับกำชับว่าความเป็นส่วนตัวของสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเนี่ยซึ่งทางบริษัทก็ได้ออกแบบ Siri ให้สามารถที่จะปิดหรือเปิดการใช้งานได้ตลอดเวลารวมถึง Apple ก็ยังพัฒนา Siri มาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับไม่ให้ถูกเรียกใช้งานได้โดยไม่ตั้งใจนั่นเองส่วน Google จะดำเนินการสู้คดีนะครับในชั้นศาลต่อไปพร้อมกับชี้แจงว่าทางบริษัทไม่มีการจัดเก็บไฟล์เสียงนะครับที่บันทึกเอาไว้แถมยังมีการเปิดการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ใช้จัดการได้เองโดยง่ายด้วยโดยในส่วนการยื่นฟ้องร้องครั้งนี้นะครับโจทก์อ้างว่าแม้พวกเขานั้นจะไม่ได้เรียกใช้งานผู้ช่วยอัจฉริยะแต่พวกเขาเนี่ยก็เห็นอุปกรณ์นั้นถูกเปิดใช้งานเองนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ของพวกเขาเนี่ยยังมีการบันทึกเสียงสนทนาของพวกเขาโดยไม่ยินยอมด้วยและที่สำคัญของข้อมูลเหล่านี้นะครับมีการถูกอ้างว่านำไปยิงโฆษณาให้แก่พวกเขาด้วยรวมทั้งยังมีการส่งข้อมูลไปให้กับบริษัทรายอื่นๆด้วยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าการฟ้องร้องครั้งนี้จะมีผลอะไรบ้างน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวผู้ช่วยอัจฉริยะก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งทางบริษัทที่ผลิตผู้ช่วยเนี่ยเขาก็เปิดอิสระให้กับผู้ใช้งานว่าอยากจะเปิดหรืออยากจะปิด แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ถ้ามันเปิดใช้งานเองโดยเราสั่งปิดอยู่เนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ในวันที่ 9 เนี่ยช่วงเราอัพข่าวนี้เนี่ยก็คงจะเปิดตัวแล้ว และเราก็อัปเดตแล้วด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยใครสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Realme 8i Realme Pad Realme 8s 5G นะครับก็ติดตามได้เลยมีอัพแน่นอนนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมเราเลยมาฝากกันครับ ข้อมูลชุดนี้นะครับพูดถึงตัว Realme 9 Series ที่มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าจะมีการเปิดตัวนั้นเนี่ยจะเปิดตัวในงานมีรุ่นไหนบ้าง อันนี้ก็ต้องมารอดูว่าเปิดตัวครบทุกรุ่นจริงๆไหม เขาบอกว่าจะเปิดตัวตั้งแต่ Realme 9 Realme 9 Pro Realme 9 Prime Realme 9A นะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Realme กำลังจะวางแผนที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟน Note Series อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเล็กน้อยเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Realme 9 Series ที่เรานำมาฝากกันนะครับ ก็หวังว่าเขาคงจะเปิดตัวจริงๆเนาะ มาเต็มจริงๆ ตั้งแต่ 9 9 Pro 9 Prime รวมถึง 9A เอาทุกระดับในการวางจำหน่ายเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Realme 9 Series เรามาอัปเดตอย่างแน่นอน ปิดท้ายข่าวครับ เร็วๆนี้เนี่ยเพิ่งจะมีข่าวว่า iPhone 13 Series นั้นอาจจะใช้งานโทรศัพท์ แล้วก็ส่งข้อความ SMS ฉุกเฉิน ผ่านระบบดาวเทียมได้ แม้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตก็ตาม ซึ่งเรียกได้ว่าส่งเสียงฮือฮาได้พอสมควรเลยทีเดียว ล่าสุดทางค่ายยักษ์ใหญ่จากแดนมังกร อย่างหัวเว่ยเองก็ไม่น้อยหน้าครับ เตรียมใส่ฟีเจอร์นี้ลงไปในสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง Mate 50 Series เหมือนกัน ข่าวลือดังกล่าวนะครับ มีต้นตอมาจากไวรัลสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศจีน ได้มีการพูดถึง tipster ท่านหนึ่งนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่า Huawei Mate 50 Series อาจจะสามารถส่งข้อความ SMS สั้นๆ ผ่านระบบดาวเทียมเบยจูขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะ ของประเทศจีนได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณโทรศัพท์และสมาร์ทโฟนในจีนแบรนด์อื่นด้วย ก็จะรองรับฟีเจอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันภายในปลายปีนี้ครับ โดยฟีเจอร์ดังกล่าวนะครับเป็นฟีเจอร์หนึ่งของระบบที่นำร่องโดยดาวเทียมนะครับ ซึ่งมีการนำมาใช้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประเมินการป้องกันนะครับในเรื่องของไฟป่า ควบคุมระบบไฟฟ้าและการโทรคมนาคมสำหรับ Huawei Mate 50 Series นั้น คาดว่าอาจจะต้องเลื่อนเปิดตัวนะครับไปในช่วงปีหน้า เนื่องจากปัญหาในหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตขาดแคลนการถูกสหรัฐคว่ำบาตรอย่างไรก็ดีนะครับ มีรายงานว่า Mate 50 Series จะกลับมาให้ใช้ 5G ได้อย่างแน่นอน และอาจจะได้ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 898 ส่วนข้อมูลอื่น ๆ นั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ในตอนนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย